สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่นุ้ยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องอ้อม
แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ จ้ะ
ก็วันนี้กฤษฎากู๊ดคาร์มาอีกแล้วนะจ๊ะ
จ้า
อ่าก็วันนี้มีรถแบบว่า city car มานำเสนอเนาะพี่นุ้ยเนาะ
ใช่ค่ะ
แบบรถใช้ในเมืองอะไรอย่างเงี้ยราคาก็ประหยัดมากๆเลยพี่นุ้ย
อ่า
โอ้โห วันนี้เอามาให้เลือกสองแบรนด์ด้วยกัน
เรานำเสนอคันนี้เลยค่ะสำหรับตัว Almera คันนี้คันแรกของเราเลยสีดำ
ใช่แล้วค่ะพี่
ปีก็ไม่เก่าปี
โอ้โห
สองพันสิบสอง
อืม
นะคะอ้อมต้องบอกคันนี้เนาะเป็นเกียร์ธรรมดาขับมันขับสนุก
จ้า โอ้โห
เชียนเกียร์กันมันแน่นอนไม่ต้องขับออโต้นะไม่กินน้ำมันแน่นอน
อืม ถูกอีก
นะคะสำหรับคันนี้เลยราคาเราเปิดเบาๆไปเลยอ้อม
ราคาเปิดเบาๆอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ
ลูกค้าเครดิตดีประวัติดีกู้ได้เต็มฟรีดาวน์กันไปเลยเนาะผ่อนแค่ประมาณ
ถูกต้อง
สามพัน กว่าบาทหรือ สี่พัน เท่านั้นนะคะลูกค้า
ใช่แล้วจ้ะ
นะคันนี้มาเลยค่ะ สามพัน กว่าบาทลูกค้าขาตัวนี้เป็นรถอีโคคาร์ประหยัดน้ำมันเครื่องเล็ก
ค่ะพี่
พันสองร้อย แต่รถไม่เล็กด้านในนั่งสะดวกสบายค่ะอ้อมสำหรับตัวนี้นะคะเครื่อง
ถูกต้อง
หนึ่งจุดสอง ตัว E เนาะกระจังหน้าเป็นโครเมียม
ถูกต้องค่ะพี่
นะ ตัวนี้นะคะกระจังหน้าโครเมียมนะคือคันนี้พร้อมใช้งานบอกเลยว่าเราเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้อีกทีนึงจบเลยในส่วนของไฟตัวเป็นนี้ตัวจะเป็นตัวไฟของ Almera ก็จะเป็นประมาณนี้
สียังไม่มีเก็บเลยนี่เห็นไหมคะ
จ้าอ้อม
ดูเลยค่ะ
อืม
สภาพรถ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ พี่นุ้ย
ใช
ให้เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์
่
เลยนะคะ สำหรับคันนี้ปี สิบสอง เนาะ
ใช่ค่ะ
ก็นี่เห็นไหมคะตัวนี้
ตัวนี้ต้องบอกกันเลยทั้งสองคันนี้เราบอกก่อนเลยนะว่ารถเดิมๆไม่ชนไม่มีพลิกคว่ำแล้วก็ตัวนี้สองคันนี้เลยนะไม่มีติดแก๊สนะคะ
อืม ใช่แล้วค่ะ อ่า ไฟเฟยนี่บอกได้คำเดียวพี่นุ้ย
จ้ะ
ไม่มีรอยแตก ไม่มีรอยข่วน ไม่มีรอยอะไรเลยนะพี่นุ้ย โอ้โหสุดยอดคันนี้
อ่าคันนี้พร้อมใช้งาน นะคะคันนี้มีเอ่อเห็นไหมโลโก้ทุกอย่างยังอยู่เหมือนเดิมๆไม่ได้มีการเปลี่ยนเพราะว่าถ้าสมมติถอดโลโก้ออกต้องมีการทำสีแน่นอน
ชัดเจน ถูกค่ะ
นะคะสปอยเลอร์ครบค่ะตัวนี้มาพร้อมกับสปอยเลอร์แล้วเนาะแน่สปอยเลอร์ไฟเบรกดวงที่สามนะคะครบอ่ะเรามาดูห้องโดยห้องใส่สัมภาระเขานิดนึง
สัมภาระนิดนึงถ้าห้องโดยสารก็
เออห้องโดยสารด้านในนะ
ด้านในแต่ด้านในค่อนด้านในกว้างและสะอาดมากๆให้ดูเลยกว้างและสะอาดมากๆใช่
เออ กว้างจริงๆ กว้างตัวนี้พร้อมใช้งานมากอ้อม เห็นไหมคะสามารถใส่ถุงก๊อฟใส่ต้นไม้ใส่อะไรก็ได้ลูกค้าขา
ใช่ นี่
เนี่ยเห็นไหมของใช้ต่างๆทุกอย่างมีครบเครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่เราให้ครบค่ะดูน็อตนะคะดูรอยอาร์ครอยมาร์คของเขา
มีครบจ้ะ น็อตเนิร์ด ใช่
เนาะยังไม่ขยับเลยน็อตแทบเดิมๆทุกอย่าง
เดิมทุกอย่างเดิมทุกอย่างทุกอันทุกแนวนะคะคุณลูกค้า
ใช่ งั้นเดี๋ยวเรามาดูภายในกันอ้อมเดี๋ยวอ้อมพาไปดูด้านหน้านิดนึงจ้ะอ้อม
โอเคค่ะ ได้เลยจ้า มาแล้วนะคะ อ่ะพอเข้ามาด้านในปุ๊บนะคะจะเห็นได้เลยพี่ว่าด้านในเป็นภายในดำนะคะ
อืม จ้า
และทีนี้ที่เปิดที่เปิดกระจกก็เป็นแบบอัตโนไอ้เนี่ยนะเนาะพี่เนาะอัตโนมัติกดกดได้เนาะพี่เนาะปก่ติแบบว่าต้องหมุนมือละ
ใช ถูกต้องค่ะแต่ตัวนี้เป็นออโต้แล้วอ่า
รุ่นนี้ต้องแบบมีหมุนมือ อะไรอย่างนี้ ใช่ ข้างหน้าเนี่ยพี่ฟังก์ชันเขาก็ครบ
ครบ
นะ
เต็ม
อ่า ที่วางกงที่วางแก้วดูตัวตัวตัวเบาะหนังนี่
เบาะหนังนะคะสำหรับเบาะนะเขาเป็นเบาะหนังสีดำหุ้มดำนะ
พี่ ใช่ ถูกต้องค่ะ
แล้วเย็บตะเข็บแดงนะคะลูกค้าเหีมือนสไตล์สปอร์ตเนาะ
อ ก ถูกต้อง
ถ้าดูคันนี้ก็คือจะเป็นแนวแนวสไตล์สปอร์ตเพราะว่าคันนี้นะคะมันเย็บตะเข็บแดงแล้ว ดูหน้าห้องเครื่องนิดนึงอ้อมอยากให้ดูว่าเกียร์กระปุกมันอาจจะไม่เหมือนเกียร์ออโต้เนาะเออ
อ่ะไป ไป ถูกจ้า อยากให้ดูอยากให้เห็นหน่อยนึงนิดนึง
เออมาต้องให้ดูก่อนเพราะว่าบางทีลูกค้าเขาจะถามว่าเออมันมันไม่เหมือนกับเกียร์ออโต้ยังไงนะคะนี่เครื่องของเขาเป็นเครื่องตัวนี้แหละตัวเดิมตัว Nissan Almera นะคะตัวนี้เลยแต่เราจะให้ดูความเดิมของเขาที่เราอยากให้ดูเนี่ยก็คือรอยอาร์ครอย mark หรือว่าเพจของเขายังอยู่เหมือนเดิมทุกอย่าง
ยังอยู่ครบ พี่
ใช่ยังไม่ได้มีรอยนะคะยังไม่ได้มีการแกะใดๆทั้งสิ้นรถยังเหมือนเดิมนะคะรอย
ใช่แล้วค่ะ
mark รอยอาร์คเขายังอยู่เหมือนเดิมมาน้องอ้อมอีกหนึ่งคันจ้ะ
แน่นอนเลยคันนี้ อีกหนึ่งคันใช่ไหมพี่
มาเลยใครที่กำลังมองหารถอันนี้นะคะไม่ใช่อีโคคาร์
อ่า ถูก อ่า
เป็นรถ city car ทั่วไปเนาะเครื่องพันห้านะอ้อมนะคันนี้นะจ๊ะ
ใช่พี่ โอ้โหเครื่องพันห้าใช่ไหมอ่ะคันนี้เครื่องพันห้าปีศูนย์เก้า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะอ้อม
เครื่องตัว V VTEC ด้วยนะคันนี้ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองพี่นุ้ย
โอ้โห
สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท หนูตีเริ่มต้นว่าผ่อนอยู่ที่ประมาณ สี่พัน ห้าพัน ละกัน เอางี้ดีกว่า สี่พัน ห้าพัน ค่ะ คุณลูกค้าเข้ามาได้เลย สี่พัน ห้าพัน ตัวนี้
จริงๆอ่ะ Honda เป็นเป็นแบรนด์หลักอยู่แล้วนะคะเครื่องเครื่องยนต์ประหยัดน้ำมัน
ใช่พี่ จ้ะ โอ้โห
เนาะอะไหล่หาง่าย
ถูก
แบรนด์นะคะ Honda เราไม่ต้องพูดถึงการซ่อมการ maintenance ของเขาอะไหล่ก็หาง่ายราคาก็ถูก
ใช่พี่
นะคะแล้วก็ประหยัดน้ำมันเนาะมา
ใช่เลยนิ่มแน่นอนนะคะ
อ้อม
ไป
ดูรถเลยดีกว่าค่ะ
จ้า
เป็นยังไงบ้างกระจังหน้าคันนี้คันนี้กระจังหน้าจะออกสีเทานะคะเมทัลลิกนะ
จ้า
เออตัวนี้จะเป็นสีทองใช่ไหมอ้อม
ใช่ค่ะ ตัวนี้เป็นสีทองนะคะ
เนาะ เป็นสีหายากนะคะลูกค้า
ถูกต้อง
เป็นสีหายากแล้วเราก็ได้เข้ามาแล้วด้วยใครที่กำลังมองหาเนาะกระจังหน้าเขาเป็นกระจังหน้าสีเทาโครเมียมเนาะคันนี้ลูกค้าใช้งานดีแล้วก็ใช้งานไม่โทรม
ใช่ ค่ะมาจากโรงงาน
นะแม็กตัวนี้เป็นแม็กโรงงานแม็กโรงงานมันดียังไงน้องอ้อมมันแข็งแรงทนทานไม่เหมือนแม็กแต่งแม็กแต่งบางทีเราซื้อมันมีหลายเกรด
ใช่ ถูกต้องค่ะพี่ จ้ะ
หลายเกรดนะคะเกรดถูกเกรดแพงอย่างแพงก็แข็งแรงหน่อย
จ้ะ
ซื้อมาคู่หนึ่งหรือว่าสี่เส้นหมื่นกว่าบาทสองหมื่นพี่บอกเลยว่าไม่สู้ไม่ทนเท่า
สู้ไม่ทนเท่า
ใช่เท่าแม็กโรงงานนะคะตัวนี้มือจับโครเมียมแล้วค่ะน้องอ้อมอ่ะให้ดูสภาพด้านหลังก่อน
โรงงาน สภาพด้านหลังก่อน
ไฟหลังเขา นะซิตี้เขามองชัดเจนน่าดูเลย แล้วก็มีเซ็นเซอร์สองจุดนะคะอ่าเดี๋ยวให้ดูนะ ห้องสัมภาระค่ะอ้อม
โอ้ยพี่กว้างมากพี่กว้างจริง ๆนะคะ นี่ คิดว่าถ้าแพนเนี่ยน่าจะเห็นแล้วแหละว่าค่อนข้างเออมันกว้างจริง ๆนะนี่นะคะ มีคงมีของครบหมดนะคะ มีทั้งยางอะไหล่แม่แรงนะคะ ครบเครื่องครบครันนะคะ ลูกค้าออกไปไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ เติมน้ำมันขับรถอย่างเดียว
จ้ะ อ่ะมาดูด้านหน้าด้านในกันนิดกว่า
ใช่ครับ
นิดนึงเนาะ
ด้านในสะอาดสะอ้านมากเลยพี่บ่งบอกได้เลยว่า ดูแลรถเป็นอย่างดีนะคะคันนี้ใช่แล้วค่ะ
อ่ะอ้อมด้านหน้าเป็นยังไงบ้างจ๊ะ
โอ้โหด้านหน้าพี่มา พร้อมทุกอย่างเลยนะคะ ดูคอนโซลด้านหน้าพี่ไม่เคย
คอนโซลตัวนี้ข้างในภายในเขาจะเป็น two-tone
แตกอะไรเลย ทูโทนพี่
นะเป็นสีเบจกับสีดำนะคะ
อ่าฮะค่ะ นี่มีเครื่องเล่น ซี ดี เอ็ม พี สาม ครบ ยู เอส บี นะคะ เอ ยู เอ็กซ์ มีมาหมดนะ อ่ะ ก็ตัวนี้ใช้ได้หมดเลยนะคะ เกียร์ก็เป็นเกียร์ออโต้นะจ๊ะ ตัวบงตัวเบาะเบาะหนัง เป็นเบาะหนังตัดตะเข็บแดงเช่นเดียวกันให้ความ
อืม
ดูเป็นสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับคันนี้
ใช่ถูกต้อง
ก็สำหรับวันนี้
อ่าเราสองคน
ขอตัวใช่ขอตัวลาไปก่อนนะคะ
ขอตัวลาไปก่อนนะคะเจอกันไลฟ์สดหน้าเนาะสำหรับวันนี้นุ้ยกับน้องอ้อมฝากไว้เท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ